อันนี้เป็นดุกเบี้ยว หูอย่างใหญ่ เรียบร้อยอีกตัวครับ เรียบร้อยอีกตัว นึกว่าจะไม่โดนซะแล้ว ปลาอะไร อย่าบอกนะว่าเป็นเวล เอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้วปลาอะไร ขอเบิ้งหน้าตาหน่อยดิ ขอเบิ้งหน่อย โอ้ดุกเบี้ยวดุกเบี้ยวจริงด้วย อันนี้เป็นดุกเบี้ยว หูอย่างใหญ่ นี่ดุกเบี้ยวก็มา ดูครับ โอ้โหโคตรหมานตัวที่สามนะครับเย็นนี้ ได้ปลาช่อนตัวหนึ่งปลาแบะตัวหนึ่ง ตัวนี้ก็เป็นดุกเบี้ยวนะครับตัวนี้ตัวที่สามละ เย็นวันศุกร์นะครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เชี่ย หนักขึ้นมาก่อน นี่ดุกเบี้ยว กัดที่แรกนึกว่าจะวัดไม่ติดซะละ โอ้โหดู มีหนวดอะไรขาวๆวะ โอ้มีหนวดขาวๆด้วย นี่มีหนวดขาวๆไว้ ไว้ โอ้โหไซส์นี้ใหญ่อยู่นะ นี่กับหมายนี่ ตัวที่สามแล้วเนี่ยหมายเนี้ย ตัวแรกเป็นปลาแบสตัวที่สองเป็นปลาช่อน นะครับตัวนี้เป็นตัว ดุกเวลนะ นี่ครับปลาแบสตัวแรก นี่ เก็บมา อย่าง แรกไม่จะมาติดเลย ปลาช่อนเราใส่กิโลนะครับตัวใหญ่กันช่อนไปดูปลาช่อนกัน นี่ปลาช่อนดู นะครับตัวข้างล่างเป็นปลาช่อนนะครับตัวนี้เป็นดุกเบี้ยว โอ้โห ต้องใช้ครีมนะ ดูครับแต่ละตัว ตัวนี้เป็นดุกเลี้ยวนะครับส่วนตัวนี้เป็นปลาช่อน โอ้ยปิดก่อนตัวใหญ่ โอเค